สวัสดี ขอสวัสดีอีกรอบนึงนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมาเล่นเกมหมอนตบทาวเวอร์นะคะ คือเป็น map ที่แบบ น่าจะใช้หมอนเป็นการตบนะคะ นี่ทุกคนนี่หมอนเลยหมอน โอ้ยทุกคนโอ้ย โอเคทุกคนเราก็จะไปลองเล่นกันเลยนะคะ ทุกคน มา โอเคไปกันเลย แล้วงานทุกคน โอเคมาทุกคนโอเคมา แมปก็จะเป็นประมาณนี้นี่คนนี่อันนี้คือเป็นหมอนนะทุกคนขอต้มหน่อย โอ้ย ชิบ อุ้ย โอ้ยอันนี้ต้องใช้คือแบบ ใช้ความพยายาม คือมันต้องใช้ที่ซูมอ่ะ ซูมเป็นอย่างนี้ทุกคนเนี่ย ตามเส้น ใช้ไปก่อน เลยน่าเกลียด ยังให้ตรงอยู่ นิดเดียว เฮ้ยทุกคนก็ได้แล้ว ใจเย็นอย่าประมาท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  นี่ทุกคนกลัว ชึบชึบชึบ โอ้ ได้แล้ว โอ้ ไม่ขอร้องอย่า โอ้ยทุกคนก็คือเพื่อนมันมาขัดขวางเราอะเอ้ยเนี่ยโอ้ทุกคนยังอยู่ยังอยู่ เพื่อนยังอยู่นะทุกคนไปกระโดดไปเลย ไม่ไปด้วย โอเคต่อไป เราก็จะมาช่องลับตรงนี้นี่นะ อุ๊ย ไม่ทุกคนโดนทีเดียวคือไม่ตายนะ หยุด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  มือตบนี้แล้วก็ต่อไป โอ้ยทุกคนกระเพงมันหนามากอะ ฮะ เดี๋ยวทำไมมันกลายเป็นอะไรอย่างนี้ ใครก็ได้ ฉันขึ้นไม่ได้ชิคกี้พายขึ้นไม่ได้ค่ะ ใครก็ได้มากระโดดหน่อย โอ้ยหยุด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  ไปเรื่อยๆทุกคนยังไปเรื่อยๆได้ไปได้เราไปได้ทุกที่ เราไปได้ทุกที่ ไปทุกที่ทุกคน เราไปได้ทุกที่ ไปทุกที่ ไปได้ทุกที่ไปได้ทุกที่ ไปได้ทุกที่ ฮึบฮึบฮึบ เฮ้ยทุกคน ใช่ไหมเฮ้ยได้แล้ว โอ้ โย่ ได้แล้วทุกคน ต่อไปก็จะไม่ยากอีกแล้วใช่ไหม ฮุบ โอเค ได้มาครบแล้วทุกคนต่อไปเราก็จะมาเล่น Obby กันนะเฮ้ยทุกคนมีทางลัดทางลัด นี่คืออะไร ไม่ทำอะไร ทุกคนเดี๋ยวงั้นตรงนี้ไม่เข้าใจอ่ะ อ๋อจุดโทรอยู่ตรงนี้เหรอแกล้งว่าฉันไม่มี ไอเด้งถึงก่อน แล้วโวครับเป็นค่ะคุณพี่ ชึบ ง่ายๆเลยทุกคน คือ tower นี้มันก็จะไม่ค่อยสูงเท่าไหร่นะเท่าที่ดูแล้วเนี่ยทุกคน เนี่ยทุกคน เกือบตกทุกคน คือ tower นี้มันจะไม่ค่อยสูงเลย ชึบ ไม่ตกใช่อ๋อไม่ตกไม่ตกไม่ตก กูกุ๊ก Oh my god ชิวๆอ่ะ คือจะไปตรงไหนก็ได้แล้วแต่ของโลก อาจจะมันจะไม่ชิวตรงนี้เฮ้ยได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ ชึบ โอ้ย ทุกคน เอาใหม่เลยอ่ะทำไม ทุกคนคือเมื่อกี้คือไปเกือบถึงแล้วนะคือพยายามจะไปทางลัดให้เยอะที่สุด นะคะ ไปเรื่อยๆทุกคน ยังต่อไหว ตรงนี้ สีเขียวแล้วทุกคนแป๊บเดียว สู้สู้ ใจเราต้องสู้ค่ะ ชึบ กระโดดเพื่อไปอยู่ข้างบน สีส้ม โดดฮึบ ตรงนี้ได้ไหมอุ้ยได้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  นี่โดนได้ ตรงนี้ น่ากลัว แก โอ้โหไม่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 โอ้ยทุกคนได้แล้ว เอาอีกแล้ว เอาอีกแล้วท้าทาย ท้าทายคุณพี่โอ้ย กระโดดนี้ เอ้ยได้ไหมไม่ได้ เอ๊ะ ได้ อุ้ยทุกคนมีหมอหลายหมอเลย ชึบไปทุกคนไปไปไปกระโดดกระโดดโดด โดดฮึบ โดดฮึบ หมอนทอง โอ้ยนึกว่าชื่อขนม ทุกคนนี้คือมันจะมีความ วิ่งวับนะคะทุกคนกระโดดไปเลย ชึบ ชึบ ไม่ตกอุ้ยอันนี้เป็นหมอนลาวาหรือเปล่าหมอนลาวานะทุกคน ไปปกติก่อนตอนกลับเนี่ย เผื่อมันหายไง อุ้ยทุกคนนั่นคืออะไรเนาะ โน่ โอ้ย อุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวระวังระวัง อุ้ยบอกตัวเองเนี่ย ไอเราก็ลืมดูไอ้นี่จะเป็นหมอนแบบเพชรปะ หรือเปล่าหรือเป็นน้ำแข็ง อุ้ย ตกใจ น่ากลัวนะเมื่อกี้ลุ้นระทึกอะ ตรงนั้นคือมันไปยังไงอะ คือมันไปยังไงอะ รอเพื่อนเขา โอเคทุกคนเราก็จะมาลอง แต่ชัยชนะมันก็แบบ เด้ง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 โอ้ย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 นิดเดียว มันข้ามไปได้ไหมไม่ได้ โดด โอเคโดดทึบ เฮ้ยเอ้ยตกใจพามันดูพาลุ้นระทึกจังอะ โดดทึบ ใครมาโดนตบหมดอะไม่สนอะ ไม่สนลบแพ้ลดนอนนะคะ มาสอน เฮ้ย เบคอนคนนี้หรือเปล่าเบคอนมาเบคอน เบคอนมาเลย I don't troll อุ้ย อุ้ยมันรู้นะ หนีก็หนีก็ ไป ตบไม่โดน คือว่าแต่ตรงนั้นมันไปยังไง อันนะ ไปตรงนี้ ติดเหมือนกัน นิดเดียวนิดเดียวนิดเดียวอ๋อเข้าใจแล้วว่ามันไปยังไง เด้ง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  ไปตรงนี้ เด้ง เข้าไป ขึ้นอีกขึ้นขึ้น ฮุบ นิดเดียว นิดเดียวนิดเดียวคือ พยายามจะไปที่มันแปลกที่สุด ที่จะไปได้ให้เยอะที่สุด เด้งเด้ง ปึ้ง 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 ชึบได้ไหม ได้ทุกคน ได้ได้ได้ ก็กระโดดไปอีก ไม่โอเค อีกาตากิมาสถ้ารู้ว่ามันกระโดดไปตรงนี้ได้นะ คือจะกระโดดไปนานละโอ้โหดูมันกระโดดข้ามไปได้เยอะมากเลยอะ โดดทึบ ไม่ไปด้วย โดดฮึบ แล้วก็มีอะ โอ้ โอ้ยไม่ทัน ไม่มี จะลองติดตาม คนที่แกล้งไปนะคะ โบ๊ะโบ๊ะบะโบ๊ะ ไม่ใช่ ไม่ใช่สิ่งที่ฉันต้องการ ระบาดมิ คน คือรีวิวแบบก็ประมาณนี้นะคะทุกคน คลิปนี้ก็จบไปแล้วนะคะ โอ๊ยทุกคนเดี๋ยว <gasps> คือถ้าใครเล่นในคอมก็อยากเราอยากได้นู้น แบบเอา ไปประมาณ เป็นวงกลมอะ โอ๊ยไม่ใช่ ทุกคนไม่ใช่อย่างนี้นะ คือแนะนำอะให้ทำมุมมองที่สูงนะคะทุกคน ก็ ดึบกระดึบกระดึบกระดึบถ้าใครคิดว่ามั่นใจก็เดินไปเลยแต่ระวังตกแบบนี้ด้วยนะคะ โอเคยังไม่ได้ลองกล้วยเลยอะกล้วย กล้วยฝากเอามาฝาก เอามาฝาก ไม่มีใครลื่นกล้วยเลยลื่นเองก็ได้ เด้งเด้งเดี๋ยวเด้ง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  ฉันจะเด้งก่อน อันนี้ไม่เด้ง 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 อันนี้เด้ง โอเคทุกคน คลิปนี้ก็จบไปแล้วนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามด้วย